สำหรับช่วงนี้นะคะน้องฮักแพงวรัญญาพรก็เปิดฤดูกาลมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ได้เห็นถึงพัฒนาการของน้องบ่ว่าสิเป็นการร้องการรำการ entertain ของน้องนะคะ แล้วอีกบ่โดนนี้ก็เตรียมพ้อกับโชว์ใหม่ของน้องฮักแพงวรัญญาพรที่ทางเฮียหน่อยนะคะหนึ่งในผู้บริหารของคณะหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ร่วมกับทางบอสโจยมนินทร์ก็ได้ออกมามอบของขวัญวันเกิดให้น้องฮักแพงนั่นก็คือการที่จะเพิ่มโชว์ให้กับน้องฮักแพงวรัญญาพร เป็นโชว์สามเพลงค่ะพี่น้องเจาะจากเก่านะคะที่มีแค่เพลงเดียว เอิ้นอ้ายแหน่เด้อ ตอนนี้น้องก็เริ่มหัดเต้นนะคะหัดร้องเพื่อที่จะทำโชว์ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะพี่น้องและทางเฮียหน่อยก็สนับสนุนนะคะ โดยการเอาคลิปต่างๆนานาของน้องฮักแพงมาลงอยู่เรื่อยๆนะคะ พี่น้องแต่สำหรับล่าสุดนี่ก็เห็นลงว่าสาวน้อยแห่งลำเพลินโชว์ FC เห็นแล้วก็ใจฟูนะคะว่าทางผู้บริหารกับคือบ่ถิ่มบ่ป๋าผลักดันทุกคน ผู้ใดที่ดังแล้วเพิ่นก็ดังไป ผู้ใดที่ทันได้มีกระแสทันได้ดังคักนะคะก็เพิ่นก็ดันให้อยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝากไว้นำนะคะ ก่อนอื่นที่จะดราม่าคนที่มักดราม่าว่าเฮียหน่อยเนี่ยทำไมดันแต่น้องฮักแพงวรัญญาพรก็อยากให้พากันไปเบิ่งนะคะ ไปส่องหลายๆว่าสำหรับเฮียหน่อยเนี่ยดันทุกคนนะคะ ดันทุกคนในวงไม่ใช่แต่น้องฮักแพงนะคะ ลงคลิปทุกคนในวงนะไม่ใช่ลงแต่น้องฮักแพงจังได๋ก็ฝากไปเบิ่งนำเฮียหน่อยเพิ่นบริหารหลายวงเพิ่นบริหารหลายอย่างซึ่งสำหรับน้องฮักแพงนะคะมาส่องเฟซในช่วงนี้ก็เห็นว่าน้องนะกำลังหัดเต้นหัดร้องหัดรำนะคะ พี่น้อง เห็นไหมอันนี้ก็หัดเต้น คือน้องน่ะเป็นเทิงแดนเซอร์นำเนาะแล้วก็เป็นเทิงโชว์เฮ็ดต่างๆนานาหลายๆอย่างน้องก็ต้องซ้อมหนักกว่าทุกคน และน้องฮักแพงน่ะ สามารถแทนทุกคนได้โดยที่บ่มีหยังติดขัดอะจั่งพี่หมิวบ่อยู่แทนเป็นนางยักษ์พี่ก้อยบ่อยู่แทนเป็นนางเงือก เป็นได้เทิงเงือก เป็นได้เทิงยักษ์เป็นได้เทิงนางเอก เป็นได้เทิงนางร้าย ซึ่งน้องคือเก่ง ตรงนี้คือยอมรับน้องก่อนนะว่าทำไมน้องเก่งได้ขนาดนี้ เป็นหยังจั่งฮู้จักบททุกคน เป็นหยังจั่งฮู้จักว่าผู้นั้นเฮ็ดบทจั่งซั้นจั่งซี้ คือน้องน่ะ ซึมซับบทของทุกคน แล้วก็สามารถเป็นตัวแทนของทุกคนได้ ถ้าทุกคนไม่ว่างนั่นเองค่ะพี่น้องอ่ะ ช่วงนี้ก็เห็นว่าก็มีคนอยากจ้างมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยลำเพลินโชว์นำนะคะ แล้วก็น้องฮักแพงก็น่าจะเป็นหนึ่งในหั้นพี่น้องก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้วันนี้สิมาเปิดให้เบิ่งว่าเฮียหน่อยเนี่ยโพสต์คลิปไหนของน้องฮักแพงนะคะ คลิปนี้ก็เป็นช่วงที่น้องน่ะ ช่วงลำเรื่องหรือว่าช่วงที่ว่าเต้ยช่วงหยังที่น้องแบบใส่ชุดหมอลำเพลิน เป็นชุดที่สวยมากๆ เพราะว่าน้องน่ะมีเทิงแนวอินดี้เทิงแนววาไรตี้เทิงแนวหมอลำเทิงแนวลำเพลินน้องในชุดหลายอีหลีเป็นสาวน้อยร้อยนี่ค่ะ นี่คือคลิปที่ทางเฮียหน่อยได้เอามาลงและได้ให้แคปชั่นว่าสาวน้อยแห่งลำเพลินโชว์คือช่วงนี้น้องฮักแพงต้องบอกตรงๆว่าน้องน่ะกำลังมีออร่ากำลังมีแบบ ออร่าหรือว่า FC กำลังตามไปทุกๆที่ มาลัยเงินสด มื้อละเป็นหมื่นเด้พี่น้อง บ่แม่นมาลัยพวงเด้ มาลัยมือเนี่ย มาลัยที่ได้จากมือเนี่ย วันละเป็นหมื่นๆ วันละหลักพันหลายพัน แล้วมาลัยพวงเนี่ยก็ได้แทบซุมื้อ ที่น้องแบบเอามาโพสต์ขอบคุณพี่น้องที่เป็น FC อยู่เรื่อยๆ สาวเนยก็ได้เข้าไปส่อง ก็ได้เห็นว่า มาลัยมือในช่วงเป็นแดนเซอร์ยังได้หลายอะ แบบหลักพันหลักหมื่นอะพี่น้อง เนี่ย คือออร่าความเป็นแบบ เฮียหน่อยบอกว่า สาวน้อยแห่งลำเพลินโชว์อะพี่น้อง บัดนี้สิพามาส่องคอมเมนต์นะคะ ก็บ่ว่าจั่งใดดอก ก็คือ มันมีหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่า ว่ากันตามความจริงน้องคือเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเราเห็นว่าถึงหลากหลายเรื่องราวที่ไม่ได้ติดตามตัวน้องจริงๆ เราคงเชื่อว่าข่าวลือไปแล้วยังดีกว่าโชคชะตาที่ทำให้เราติดตามน้องตั้งแต่แรก ได้เห็นพัฒนาการหลายๆ อย่างของน้องอยู่ในช่วงแรกหลายเรื่องราวที่โหดร้ายนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นดราม่าต่างๆ นานา น้องฮักแพงน่ารักมากๆ ความสามารถรอบด้าน พร้อมพัฒนาตนเองอยู่ เก่งตลอดนะคะ เก่งเสมอ สิอ่านให้ฟังนะคะ สำหรับ FC ท่านนี้ก็บอกว่า สู้เอาเด้ออีหล่าฮักแพง ระหว่างทางเดินอาจจะมีหนาม มีตะปู ระหว่างการเดินทางบ้างเป็นธรรมดาของทางเดินชีวิต คนเรานะคะที่เรียกว่ามนุษย์ มันก็แปลกนะคะ เอาความไม่ชอบคนอื่น เอาของตัวเองนะคะ มาแซะบูลลี่คนอื่น ลูกเต้าคนอื่น เคยหันมองลูกหลานตัวเองบ้างไหม ลูกหลานตัวเองมีความสามารถเหมือนลูกหลานคนอื่นไหม ตัวเท่านี้อายุเท่านี้แต่แบกความรับภาระที่เป็นผู้ใหญ่อดทนสู้ความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยล้า สู้กับคนนินทาว่าร้ายสารพัด น้องอดทนอดกลั้นมากแค่ไหนกว่าจะผ่านไปได้ ใช้ความสามารถตนเอง และหรือมีคนอื่นเป็นไอดอลบ้าง แต่สิ่งสำคัญคือต้องเดินด้วยขาของตัวเอง ฝึกพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ พาตัวเองไปสู่จุดหมาย เพื่อให้ตัวเองได้มีรายได้มาเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองและครอบครัว เพื่อหลีกเลี่ยงความลำบากความจน FC ท่านนี้พิมพ์ไว้ยาวมากๆ แล้วก็พูดดีมากๆ ก็คือน้อง สุดท้ายแล้วน้องทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว บ่ว่าสิเกิดดราม่าอิหยังน้องก็สู้ บ่ว่าสิเกิดประเด็นอิหยังน้องก็สู้ เพราะว่าบ่ว่าน้องสิดีบ่ดี สุดท้ายน้องก็เฮ็ดเพื่อครอบครัว เข้าใจบ่พี่น้อง เก็ตบ่ในความหมายของ FC ท่านนี้นะคะ เราติดตามน้องตั้งแต่แรกนะคะ ทุกแพลตฟอร์มน้องมุ่งมั่น ไม่มีเรื่องราวให้แบบสายตาผู้ใหญ่ ก็คือมีแต่เรื่องราวที่พัฒนาตนเองนู่นนั่นนี่นะคะ ตั้งแต่แรกติดตามน้องมามองเห็นแต่สิ่งดีๆ จากตัวน้อง ความขยันหมั่นเพียร หนูเก่งมากๆ นะคะ ในแบบของหนูอยู่แล้วนะลูก อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ สวยน่ารักมากๆ นะคะ FC ของฮักแพง เป็นพื้นฐาน FC ที่เว้าดีอยู่แล้วนะคะ พี่น้องก็อยากให้พี่น้องพากันเข้าไปเบิ่ง แล้วก็อยากให้มองในมุมมองหลายๆ มุมมองของเด็กน้อยคนนี้ ถามว่าเว้าตรงๆ เลย สำหรับฮักแพงวรัญญาภรณ์เนี่ย มีเรื่องให้เสียหายบ่ เว้าตรงๆ เต็มปากเลยก็คือมี ตั้งแต่ทำคลิปน้องมาเนี่ยน้องมีเรื่องเสียหายก็มี ก็คือการที่น้องยกขึ้นมาบนหน้าจอ อันนี้คือเป็นเรื่องที่เสียหายมากๆนะคะ ที่น้องเฮ็ดออกมาหรือน้องก็ได้ออกมาขอโทษแล้ว และก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นดราม่าหนักๆในช่วงหนึ่งก็คือ เรื่องที่กระโปรงน้องหลุดกลางเวที น้องก็ได้ออกมาเว้าแล้วอธิบายแล้วว่า มันโตใหญ่กระโปรงแล้วเฮาก็บ่ได้เบิ่ง บ่ได้นั่นบ่ได้นี่ น้องก็ว่าบ่ได้เช็คดีก่อนสิขึ้นเวที แต่มันก็มีคนมาดราม่าน้องบอกว่าน้องตั้งใจจงใจดึงกระโปรงให้มันหลุดให้คนดู อันนี้ถือว่าเกินไปมากๆ แต่ก็ผ่านมาแล้วสำหรับเรื่องนี้ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าจงใจไหม กระโปรงอะไรมันจะไปหลุดได้ง่ายขนาดนั้น พี่น้อง คือบางคนก็เข้าใจคำว่ากระโปรงว่ามันเป็นกระโปรงแบบแตบเอานะพี่น้อง คือมันเป็นติดเอา บางทีมันอาจจะมีหลุดบ้าง แต่น้องก็ยังแก้ต่างได้โดยการที่น้องรีบดึงขึ้นมา แล้วซับในน้องก็เป็นกางเกงขาสั้นธรรมดานะคะ บ่แม่นกางเกงใน บ่แม่นแบบกางเกงที่แบบเห็นอีหยังขนาดนั้น คือมันเป็นซับใน ก็อยากให้มองในมุมมองที่ดีบ้าง ไม่ใช่แต่สักแต่ว่าแต่น้อง อันนี้ก็คือเป็นเรื่องสุดวิสัย ก็อยากให้มุมมองหลายๆมุมมอง แต่เรื่องที่น้องเฮ็ดผิดน้องก็ออกมาขอโทษ แล้วเรื่องที่ว่าเฮียหน่อยเอาคลิปน้องมาลงบ่อยๆจั่งซี้ ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนเด็กคนหนึ่งเท่านั้นนะคะ บ่ได้ว่าอวยผู้เดียว บ่ได้ว่าเป็น บ่ได้เลือกที่รักมักที่ชังจั่งซี้พี่น้อง ไม่ได้เลือกอะไรแบบนี้ แต่ด้วยคำว่าเป็นผู้บริหารต้องสนับสนุนบุคลากรในวงทุกคนอยู่แล้ว จั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับประเด็นในมื้อนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่เฮียหน่อยให้แบบ ให้สมญานามว่าเป็นสาวน้อยแห่งสาวน้อยลำเพลินโชว์ พี่น้องจั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับประเด็นน้องฮักแพงวรัญญาพรค่ะ